เป็นนี่ได้สที่ทางเขาดินเมื่อวานนี่คืออยู่บ่ ดักคงราคาแจ้งพี่แจ้งน้องน้ำกันอีกนี่แหละ
<laughs> เพิ่นโอ้บ่ไหวดอกบ่เชียงเราบ่ขายบ่แม่นว่าเราบ่ขายข้อยแวะถามกินนี่แวะย่าถามย่ากินนี่ เราบอก แม่ตู้บ่ขายเหรอ
ใช่
ขายเฮ็ดหยังเหรอบ่ได้เดือดร้อนหยังเตรียมมาโทรถามนะข้อยก็เลยยะ
เท่าไหร่เด่นเนาะ
คือว่าสามล้านกว่าบาท
ที่ดินนะ
แม่น
อ๋อ
เออข้อยก็เลยโอ๊ยอย่าแล้วจะบ่ถามดอกว่า
ข้างละลักแม่นยาวมาอีกลักหนึ่ง
อืม
ลักหนึ่ง ลักหนึ่งนี่ ลักหนึ่ง
อืม
ดินตัวนี้นะ
ประมาณนี้
แบบนี้เนาะ
อืม
สบายดี
พอสามล้านห้าเนาะ
คำว่าเป็นตีเป็นไร่ก็สักสี่ไร่
เปิดภาพมาพี่น้องเนาะแปดสองเก้าหนึ่งเด้อเนาะ อ่าพบพ่อกันกับ อ่ารถของทางบอดี้พี่น้องเนาะหากก็เดินทางมา อ่าทางหมู่เสียงนี่เดินทางมาฮอดระยะหนึ่งแล้วพี่น้อง อืม อ่ะมีแต่ว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถามทาง อ่าบอดี้เพิ่มเติมก่อนเนาะได้ยินว่าบ่ว่าเรื่องที่ดินตอนหญ้าคือเก่าแหละเนาะดินของทาง อ่าสาวแตวพี่น้องที่เพิ่นถามเมื่อวานนี่เนาะ แล้วก็ว่าได้พูดได้คุยกับ อ่าทางเจ้าของที่ดินแล้วว่าซั่นเนาะว่าราคาก็ได้ฮู้ได้ทราบหรือว่าคร่าวๆนี่แหละพี่น้อง อืมเอาเดี๋ยวไปถามทางบอดี้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นแหละ อ่าเดี๋ยวจังพ่วงเข้าไปหาทางสแตลช่วงอ่าค่อยค่ำลงแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนมาพบมาเจอกันคือเก่า ครับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะอ่าอ้าวเดี๋ยวจังพุ่นแหละพี่น้องไปถามทาง อ่าบ่เตียงแล้วก็ทางทีมงานเนาะ อืมบ้านนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเสียงรถไถเนาะบ่อมบ่อมมานี่ อ๋อรถแก่อย่างเด้มานี่
ผ่าน
ท่านบ่นี่ โอ้เฮ็ดตกเฮียเลย
ว่าตกแล้ว เอ้ย
เฮ็ด หยุดหยุด ท่านเฮีย ท่านเจ้าเฮีย ท่านเฮียท่านเฮีย ท่าน โอ้มันหลายโพดนายเอ้ยได้เฮีย เออจะว่าเฮีย อยู่ข้างทางคุณบ่จักบ่หลายแล้วบ่จัก โอ้เนาะ อ่า
เออหลายปกติเฮ็ดเป็นคือไส
โดยจักชอบนี่เจ้า
สี่ สี่สิบ กว่า
โอ้โดยโดยเอาเนาะ โอ้โหตีงง่วยง่วยอยู่ จะว่าเฮียมาพุ่นไปจักอันนี้เนาะลายไปจักอันนี้ บ่รถไถเราก็แห้งแน่เนาะ
พอทางเฮียน่ะสิ
เออเราเร่งแบบ ได้ใจขนาดเลยโหเป็ดไก่กาแตกครบ เนาะ
แล้วหอยเฮียบ่
เออ ดีเด้เห็นใครท่วงนะ เราก็ตกใจอยู่ได้กินนี่ อ่าเนาะมามาพบพ่อกันครับบอดี
โดย
กำลังกินส้มกินแซวอยู่นี่เนาะจะว่าท้องอีกจัง
มาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้
เอาแม่
ทานบ่ใช่ยังนะเป็นยังนะ โอ้เฮียอีกเลย
ไอ้นี่
โอ้เราลิงลึกแล้วเนาะ
เราคือยาก
ลิงแบบ ยันแต่ว่ารถบ่แห้ง อุ้ยเนาะเอายาเพิ่นเลาะพี่น้อยคอยมาคอยไป อ่าเห็นส้มกินแซวเนาะจะบ่ท้องนี่บ่จัง
ว้าว
โจ้น่ะคือบิ่งดึงเนาะ
<laughs> เบ่งลึง เออ แต่ได้อยู่แล้วค่อยนะมามามา
งานเนาะเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
ฮะหากนมาเนาะทางบ่ดี
เจ้าเจ้า แต่ก็มาตื่นบ่ายโมง
อ่ะอยู่ส้นห่มอยู่เฮือนทาง อ่าเจ้าของที่ดินที่ว่าตรงข้ามติดกับหม่องทางเสาแตวอยู่ได้นี่เนาะ
โดย
ที่ว่าดินสามเหลี่ยมแล้วนะเนาะ
ดินแม่นดินสามเหลี่ยมบ่เชียงไง
อันนี้เฮือนแล้วอันนี้เนาะ
เพื่อนเพิ่น คือเราคือบ่อยู่มื้อนี้ไปทางใดบ่
ไปเกี่ยวเข่าแล้วเบิ่ง เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำแล้ว
อืมเออๆเพราะมาสายแน่ข่อยก็ได้เพราะว่าเมื่อคืนนี่พาน้องๆเพิ่นโอ้ยหลงทางทึกอยู่
บ่
เป็นชั่วโมงพู้
เกี่ยวงานมือสุดท้ายเนาะ
อืมเพิ่นหลงทางหลงรถมาอึกทึกหยังวะ
โย อื
โอ้ย
ม เนาะเอาซะเนาะเป็นนี่ได้สที่ทางเขาติดเมื่อวานนี่คืออยู่บ่ ดักคงราคาแจ้งพี่แจ้งน้องน้ำกันอีกนี่แหละ
เพิ่นโอ้บ่ไหวดอกบ่เชียงเราบ่ขายบ่แม่นว่าเราบ่ขายข่อยแวะถามกินนี่แวะย่าถามย่ากินนี่ เราบอก ไม่ตู้บ่ขายเหรอ
ใช่
ขายเฮ็ดหยังเหรอบ่ได้เดือดร้อนหยังเหรอ
เอาเราคือติดป้ายใช่
ติดป้ายน่ะโตตรงข้ามพี่
อ๋อ
คนละฝั่ง ข่อยก็ยังว่าอยู่บางทีเพิ่นติดติดป้ายอยู่นี่ก็บ่ได้แปลว่าเพิ่นสิขายอยู่นี่หั้นนะอืมไปเบิ่งว่าแม่นอีหลี คนละคนเหรอวะ
คนละคนคนละเจ้า
คนละเจ้าแต่ว่าฝั่งโฮงสีอันนั้นน่ะเป็นของเราข่อยคุยกับเราข้างในกินนี่เราบ่ได้บ่แม่นแล้ววะมีตู้บ่ได้ขายหรอวะ เออ
เออเป็นยังไงฉบับนี่
เพิ่นขายฝั่งพี่ ฝั่งพี่เลย
ฟังฟังนี่เจ้าถามนะบ่
ฝั่งนี่ ข่อยโทรถามเมื่อวานนี่เด้ แต่ว่ายังบ่ได้คุยกับแม่เพิ่น
อืม
แต่ว่ามา มาคุยกับกินนี่เพิ่นว่าบ่บ่เตียงมาโทรถามนะข้อยก็เลยยะ
เท่าไหร่เด่นเนาะ
คือว่าสามล้านกว่าบาท
ที่ดินนะ
แม่
อ๋อ
เออข้อยก็เลยโอ๊ยอย่าได้จะบ่ถามดอกว่า
ที่ดินเนาะสามล้าน
จักจักสิถาม จักสิถามไปเฮ็ดหยังแม่น
ว่ามันราคามันสูงเลยเนาะ
แม่น
อ๋อโธ่
สามล้านปลาย
เนื้อที่นี่บ่เว้าได้นี่ความกว้างนี่เนาะ
บ่เท่าย่างจนสิบ่ทั่ว
แบ่งนี่บ่บ่ขายบ่
บ่แบ่ง เพิ่นบ่แบ่ง
แบ่งพอได้ปลูกเฮือนปลูกชานล่ำชาคุณชาวจังซี่
บ่ บ่บ่เพิ่นบ่เว้านำเราเด้
เออแล้วถ้าซั่นนี่สิหาหม้องใดฉบับนี่ สามเหลี่ยมนี่จักล็อก อืมเด้เนาะ
<laughs> ก็ใจเย็นๆใจเย็นเนาะใจเย็นก่อนเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็
อืม
เพิ่นบอกว่า บ่โทษบ่พาใจร้อนดอกก็ค่อยหาไป อ่า
อืมนี่ถามทั้งเจ้าของดินเพิ่นอยู่หั่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่านั่นเนาะ
แม่นโรงสีทางเข้านี่เป็นของเราเอง
อืม
ก็คุยกันครั้งนี้แล้วกิน
แต่ว่าเนาะเพิ่นขายเป็นตอนใหญ่เด้อเนาะ
แม่น เพิ่นเพิ่นบ่ขาย
คันว่าแว้งนี่ก็เพิ่นก็บ่เว้านำอีก
บ่เว้านำ
อ๋อ
<laughs> เพิ่นอยากขายก้อนใหญ่ๆเลยนะดินก้อนใหญ่ๆ
อืม
แปลงใหญ่ ได้เงินก้อนเดียวบาทเดียวเลยนะสามล้านปลายว่าซั่น อ่า คันว่ามีเงินพอซื้อไว้แล้วดิน อนาคตมันเป็นสี่ห้าล้านบ่
อยู่แต่ว่าคนซื้อนั่นติมันสิมีบ่
ผู้เพิ่นมีเงินแน่หั้นแหละเอานั่นน่ะซะ
เพราะว่าคันแบ่งขายแบบด้ามเล็กน้อยๆซี่นี่สิขายได้อยู่แต่ขายยกแบบซี่นี่
คือ
เปอร์เซ็นต์นี่ยากแหละ
นานได้ขายเนาะ
คันไปขอขมาลาเทศอยู่ไสก็ยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้นี่เว้าเรื่องดินราคาสูงสิเนาะ
สูงแฮงแม่นสูงลิ่วแฮงก็
เออมัน
ถ้าเพิ่นมีธุรกิจเฮ็ดนั่นโน่นนี่ก็จังว่าก็จังว่าจังว่า
ก็แม่นก็บ่บ่สร้างตัวนั้นเนาะ
อืม แม่น
แต่ว่าเฮาเว้าในนามเบิ่งนี่มันเนาะอ๋อ
อืมยากอยู่ ยากอยู่บ่เถียง
อ้ายเนาะ ทางในบ้านทางหยังได้สถามเพิ่นแล้วบ่เพิ่นว่าบ่ได้มีบ่ที่ดิน
ยาก บ่บ่มี
ที่ดินพี่น้องแถวบ้านใกล้เรือนเคียงแบบพอเพิ่นแบ่ง
บ่มีเลย
นี่
บ่เถียงก็ไปแจ้งในบ้านอยู่ในบ้านก็ยังบ่ยังบ่ได้คำตอบแนวใดอยู่
เออ
อืมบ่มี <laughs>
อืม
ก็
เอาเนาะ
เอ๊ะ
ก็ถือ
ก็ค่อยๆซอกหาไปนี่แหละ
ใจใจเย็นเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
บ่ฟ้าวหรอก ว่า
เพราะว่าอยู่นี่เราก็บ่ได้รีบร้อน เพราะว่าแม่ตู้เราก็บ่ได้ว่าสิฟ้าวเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นะที่ดินเราก็ได้
นั่นแหละเนาะ
อยู่ไป
เนาะ
อยู่ไปก่อนใจเย็นมีหยังดอก เราก็มีเงิน มีเงินก็ค่อยๆหาไป พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ให้ใจร้อนเพิ่นใจเย็นๆเด้อบ่รีว่าซั่น
อืม แต่ว่าเว้า อ่าเป็นหลักเป็นปัจจัยเดี๋ยวนี้เอาดินให้เราก่อนเดี๋ยวนี้เนาะ
ดินนั่นแหละสำคัญ
แม่นบ่ ดินแน่เนาะ
คือเราช่วยครอบครัวทั่วไปนี่แหละ
อ่าเอาดินก่อนแล้วจังมากะบ้านเฮือนซานเนาะถ้ามีมาเติมเติมจังใดกะ
แม่นแม่นแม่น จั่งว่ากันไป
อ่าขึ้นกับบุญ
ดินแล้วก็เป็นน้ำเป็นในเป็นฟืนเป็นไฟไปหั้นแหละ
ขึ้นกับบุญวาสนาเราเนาะ
แม่นจักเราสิได้ส่ำใดก็
ว่าสิได้ส่ำใดว่าเรายังมองบ่เห็น
แล้วแต่บุญแต่กรรมเลา
อ่าเราสร้างมาได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละ
แต่อย่างน้อยๆนี่ให้เลามีดินซะ อ่า เลาปลูกกระตูบ ถ้าสมมุติบ่มีพี่น้องเพิ่นช่วยต่อก็เลามีดินแปลงหนึ่งให้เลาปลูกกระตูบปลูกหยังอยู่เลาก็ยังยังอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหั้นนะบ่มีไผไล่ไปหยังหั้นนะ
แม่นแหละ
ก็ยังสิบ่อายชาวบ้านชาวช่องเขาว่า
อืม
เออ เรา เลาอยู่ดินเลาเองจั่งซี้นะ
อืม
<laughs>
แม่นเลยแต่ว่าถ้าคือเราเว้ายกตัวอย่างนี่แบบอนาคตนี่ถ้าว่าเรามีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วนี่พ่อเลี้ยงกับแม่แม่เลี้ยงแล้วนี่ต้องไปนำกันบ่บ่ดี
บ่บ่รู้นำเดะตัวนี้เนาะ ข้อยก็บ่จักนำเดะตัวนี้
เพราะว่าเราก็อยู่บ่มีที่คือกันอันนี้ก็
อืม
หนักอยู่เดะอันนี้ก็
มันก็ต้องไปอยู่นำกันนั่นแหละบ่หรือว่าแนวใดเราก็จั่งว่าครอบครัวเพิ่นหั้นน่ะ
อืม มันครอบครัวเพิ่นเนาะ
แต่ว่ามันก็ส่ำพ่อเลาเองน่ะ เลาเลี้ยงมาแต่ยังน้อยน้อยแดงแดงหั้นน่ะ
อืม
อ่า เลาสิได้ดินได้ไปอยู่ผู้เดียวมันก็บ่แม่นเดะสิเป็นคน
มันก็ จักอะไรเนาะ
แม่นบ่รู้บุญคุณอีหั้นน่ะ
อืม
ก็ต้องไปอยู่นำกันหั้นแหละเบิ่งเพิ่นก็เฒ่า
โอ้ อ่าแต่แต่ตามหลักตามเหตุเด้อนี่ต้องไปอยู่นำกัน
ต้องต้องไปอยู่นำกัน แต่ว่าดินก็ต้องเป็นชื่อเลาเป็นของเลาหั้นน่ะ
อืมเป็นขึ้นชื่อของเราเนาะ
แม่น พ่อแม่ก็เป็นไปอยู่อาศัยนำก็
อืมแบบนั้นสิแบบนี้สิคืออยู่เขาว่าเนาะ
ข้อยก็ยัง ข้อยก็ยังบ่ได้คุยฮอดพุ้น เพราะว่าดินยังบ่ได้ได้หั้นน่ะ หรือว่าพ่อแม่เลาอาจสิอยู่นี่ก่อนบ่ เลาสิไปอยู่พู้นกับลูกน้อยเลาบ่
อืม
คันสมมุติว่ามีหั้นน่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็จะต้อง
ก็ยังยังบ่ทันได้ว่า
มันเกิดแก่ครับครอบครัวเราตัวนี้เนาะ
แม่นเพิ่นคุยกันเอง
อ่าพอเพิ่นคุยกันเองตัวนี้นี่
<laughs> แต่ว่าเจตนาผู้ที่ซื้อให้ก็เพิ่นซื้อให้เลาพี้นะ
อ่า
สาวแต๋วพี้นะ
อืมแม่นนั่นแหละ
พ่อแม่เลาก็เฒ่าแล้วก็เลาก็ต้องเป็นเลาแหละเบิ่งแยง
อืมเบิ่งแยงและเราน่าจะเป็นคนที่ดูแลต่อไป
อืม เฒ่า จั่งว่ากันดอกตัวนั้นก็ได้ <laughs>
อ่าอันนี้เนาะ
มาแต่โดนแล้วบ่เจ้า
โอ้มาช่วงประมาณเที่ยงนี่จักมาก็บ่ยาว
อืม มากับบ่ยาวบ่มื้อนี้
อ่ามานำมื้อนี้
อื ม อืมอืมอืม โดยโดย
อ่านี่เพิ่นก็นี่แหละนี่เพิ่นโจมเตาทั้งเสาแตวมานั่นทุบจี้หนังเข้มอยู่นี่นั่นอยู่เว้าวะเตามันแตกโคบโคบแถวนี้
อุ้ยใหญ่ อ่า โอ้ ไป ไป ไปคลองนะไป
ไม่ยังอะนะ ใส่รถได้หาติ
โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเรามันให้มัน
แม่บ่ดีปลดให้เราไหม
ให้บ่ให้มันย่างไปมันซื้อไปอยู่ดอก
ฮะ ดึงไปแบบชั้นอยู่เนาะ
มัน <laughs> ลากมันไปเลยน่ะโอ้ยเนาะ
เอ็ด คนกุ้มไป ตกอยู่หม่องทางเจใดเด้นี่รถใดเด้สิโชคมานนี่
โดย
อื
<laughs>
ม
ก็เบิ่งไปบ่เสี่ยงก็ใจเย็นลุ้นไปนำกันนี่แหละ
รุ่นน้ำกันเนาะ
แม่นเราก็
อ่าเดี๋ยวบ่ว่าทางบ่เสียงนี่บ่ได้มีเด้อ
ยังบ่ทันมีเนาะอื
อ่าบ่ขออนุญาตถามเพิ่มเติมแหน่จังเทื่อว่า
ม อืมอืมอืม
อ่างบเทื่อพี่เทื่อน้องเพิ่นอยาก
เจ้าเจ้า
ช่วยเราเนาะในการ อ่าสมทบซื้อที่
เจ้า
อ่าหรือว่าเดือจากซื้อที่แล้วเขาก็ไว้เจ้าน้ำเจ้าในให้เราหรือว่ามันก็มันหลายอย่างอยู่หรอกเนาะมันเต่าพ่วงไปเรื่อยๆ
แม่น บ่ดอกแนวเฮ็ดน่ะ อืม
อืมตอนนี้กันงบได้สับบุรี
มีนำบ่าวลีน่ะหมื่นเอ็ด เพิ่นฝากมาเพิ่มพันหนึ่ง
โอ
แต่กี้มีหมื่นหนึ่ง้ แล้วมีนำบ่ตูนหมื่นหนึ่งถามเมื่อกี้นี่เพิ่มมาเพิ่มแล้ว
ทางประธานป้องเนาะ
นำบ่เตียงหมื่นปลายสามหมื่นปลายแล้ว
โอ้สามหมื่นปลายได้เนาะ
เออมันสิจนสามหมื่นปลายเอ้าว่าง่ายๆซะ
อืม เอาเนาะก็ถือว่า
ก็ มอ
อ่ายังมองความฝันนี่ยังนั่นแล้วเนาะดึงทีดึงทางแล้วนี่ถือว่าประมาณจักเปอร์เซ็นต์บ่ดี
แม่น มันเว้าบ่ได้เนาะ
เปรียบเทียบกับที่ที่อันนี้
เขา ข้อยว่าถ้า ถ้าเราอยากได้ที่งามๆให้เลานี่มันต้องหลักสี่หลักห้าพู้นนะสี่หมื่นห้าหมื่นที่ดินแถวนี้นะกว้างๆแหน่พอให้เลามี นี่นะถ้าสมมุติที่ที่
สามสิบคูณสามสิบเนาะ
แม่นที่ที่แถวทางนอกพู้นน่ะ
เออโซนอยู่ข้างนอกแถวทางบ่สิบ่มีบ่เนาะ
ข้อยว่า ก็จั่งว่าเราก็จั่งค่อยค่อยไป
อืม
อ่าข้อยว่าอาจสิเป็นที่คือคือที่น้องโมซี้นะน้องโมบ้านนาแพะซี้นะ อยากได้ให้มันกว้างๆส่ำนั้นนะ
โอ
อ่าหรือว่าอาจอาจ้สิบ่กว้างส่ำนั้นอาจสิหลุดลงมาหั้นจักหน่อยหั้นนะ
สามสิบคูณสามสิบเนาะหรือ
อ่าแม่นอาจสิมันอาจสิ เอ่อสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นซี้นะเราพอมีเงินเราก็ เพื่ออนาคตเพื่อเลาปลูกผักปลูกหญ้าเราก็อาจสิจัดตัวนั้นให้เลาเลยหั้นนะ
นั่นแหละ
สมมุติว่านะความคิดข้อยดอก ก็จั่งจั่งปรึกษากับ ทีมงานอีกเทื่อหนึ่งว่าสิเห็นดีกันแนวใด <laughs> แต่ความคิดข้อยน่ะคิดว่าแนวนั้น
อ่า
ถ้าเรางบเราพอมีนี่ สี่หมื่นห้าหมื่นนี่เรามาเทียบกับเราซื้ออยู่ บ้านสายบุญบ้านหนองธงแต่ก่อนมันก็เป็นตอนเป็นแสนน่ะคือข้อยซื้อให้แม่น
ๆโอ้เป็นแสนแหน่ตัวนั้นน่ะบ่ดีเอ้ย
อ่าคือข้อยซื้อให้
อืม
หลายหลายคนเอ้าให้ป้านางให้เอื้อยสาวเอื้อยสาวมันก็เป็นแสนบาท
แต่ละเคสเท่านั้นเนาะมันก็มีแต่เคส
แม่นแต่ถ้าสมมุติ
ราคาสูงๆ
ถ้าสมมุติอยู่พี้มันห้าหมื่น ได้ที่ดินกว้างๆข้อยว่ามันก็เพื่ออนาคตลูกหลานเลามันก็โอเค
อืม
เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้านะ ก็จั่งว่ากันดอกก็จั่งปรึกษากัน <laughs> แต่แม่นแม่นแม่นใจเย็นมาเที่ยงก็
จังว่ากันอีกเทีนึงเนาะ อื ม
ซื้อให้เลาพุบพับแล้วคือสินั่นไวโพด ก็ดีแล้วที่ได้มา อุ่นมาโฮมเลาเมื่อวานนี้ก็ น้ำตาแตกน้ำตาแตน อ่าตอนค่ำ
อืมไป อ่าเจ้าไปเฮ็ดหยังให้เราซะ
<laughs> ซื้อเค้กนะเซอร์ไพรส์เพิ่น
โอ้โธ่ข้อยไปหาเรารอบก่อนนี่แหละว่าสิ
เออ
นี่เราไปถามแล้วโดดป๊าดเราว่าเค้กนี่ตั้งแต่อยู่กับผัวมานี่
อืม อ่า
ผัวบอกว่า สิซื้อให้แล้วว่ะ
อืม
มิดใช้ม้อยเลยแล้วว่ะ
อืม
บัดเห็นเจ้าเอาไปเป่าไปกับบ่เตียงโดด
น้ำตาคุพังยาวๆ
แล้วว่าในจังหวะนั้นมันตื้นตันแน่นแบบว่า
เว้าหยังเราบ่อยากออก
เออ อ๋อข่อยก็อยากพ้อแบบชั้นได้ข่อยก็เนาะ
<laughs> เอาคือเมียเจ้าเซอร์ไพรส์อยู่บ่แม่นบ่
เออ อืมสบายอยู่หักคือว่ายังกะอันนั้นอยู่หักตื้นตันอยู่หัก
เออ
เพราะว่าแล้วเปรียบเทียบคนที่ว่าเพิ่น
คนเพิ่นบ่เคยนะ
บ่บ่เคยเนาะ
อยู่มาสามสิบปี อยู่มาสามสิบปีหากเคยหากพ่อเค้กก้อนแรกเมื่อวานนี่
อืม
ก้อนน้อยๆนะ
อ๋อ
ก้อนแปดสิบพันกว่าซื้อเมื่อวาน
อันสรุปแล้วนี่บ่ได้แม่นวันเกิดแล้วเนาะ
บ่ได้แม่น อยากซื้อมาให้เรากินชื่อเราว่าเราบ่เคยกิน
แต่ โอ
ก็ข่อยก็เลยมาเห็นมาก็บังเอิญมาเจอบ่เตียงพอดี
้
แต่แรกน่ะข่อยกะว่าสิหิ้วไปให้เรากินซื่อๆนะเมื่อวานนี้นะ
ก็เลย Happy Birthday เลย
มาเห็นบ่เตียงก็เลยว่า อ่าวางแผนเซอร์ไพรส์แล้วน้อยนึงเอาวันเกิดย้อนหลังเด้อซะเด้อว่ะ
เป่าเลย
<laughs> เป่า ให้เพื่อนเพื่อนให้เพื่อนเตียงเพื่อนแล้ว
กันสิเว้าก็
อืมเข้าไป
ยกตัวอย่างก็คือ ย้อนปีที่แล้วซะเนาะ
ย้อนสามสิบปีที่ผ่านมา
เออ ป๊า
เอ้าสามสิบปีแล้ว
โพดดิเนาะนี่เนาะเค้กเนาะ
สามสิบปีก้อนแรกอืม
หนึ่งก้อนเลยพี่น้องเอ้ยแบบ
เราหั่นน้อยเนื้อตำใจ
โอ้ย
เค้กบ่เคยเป่าจักเทื่อเค้กบ่เคยกิน สาบุญหรอกค่ะมื้อวานสาบุญก็บ่ต้องมี
อื
อ่า
ม
ข่อยสัมภาษณ์แล้วอยู่ข่อยว่าบ่เจ้าบ่ต้องน้อยเนื้อตำใจหรอกขนาดข่อยเองข่อยก็ยังบ่เคยเป่าจักเทื่อข่อยว่า <laughs> เออ เราเราเราก็เลยยิ้มเออเราก็เลยยิ้มเลยวานนี่
แม่นนั่นแหละ
เคยเป่าเกิดตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่
เออ คือบอลี่เองนี่ก็ก็บ่แม่นว่าเราก็บ่เคยจัดจักเทื่อนะ
ชื่อมันเกิดเป่าแน่
อืม
แต่เกิดคือกัน
ว่าไงก็จำมันเกิดตัวเองบ่ได้
<laughs> คือกัน
โอ้ยเนาะ
เอาออกตรง
จำบ่ได้เลย
มีแต่ชื่อเอาน้ำหมู่ว่าหมู่หมู่เกิดพร้อมกันซื่อ
เออเออ
เออเอาเพิ่นจดไปเด้เอาบ่ได้จดเฮาก็จื้อเอาหมู่ผู้เกิดพร้อมกัน
อืม อืม
หมู่ว่าว่าหมู่หมู่
อ่าเกิดพร้อมผู้นั้นผู้นี้เนาะ
แม่น
อืม
มันหมู่ก็จดเด้
บ่ค่อยจื้อ
เอาก็จื้อเอา
บ่ค่อยจื้อคือรุ่นเมื่อกี้มันบ่ค่อยจื้อดอก
อืม
อืม
เอาอย่างน้อยก็แต่ว่าเพิ่น ความหวังหรือว่าความฝันเนาะที่ว่าเพิ่นอยาก
แม่นเฮาก็อยากให้เราแบบ
อ่า
อ่าบ่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจยังให้เจ้าสมหวังซะ
อ่า เราอยากกินเนาะอยากกิน
อิหยังที่เจ้าแม่นบ่มี
อ่า
อิหยังที่เจ้าคิดว่าเจ้าบ่ได้เฮาพอช่วยได้เฮาก็ช่วยหั้นน่ะเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย
อืม
เรื่องที่ผ่านมาก็ลืมๆไปซะ เรื่องผัวมันเรื่องมันบ่ดีนั่นโน่นนี่ก็ได้นะ
แม่นนั่นแหละเนาะครับ อันสิเว้าก็ยกตัวอย่างนี่ผมร้อยเด้อเนาะเพราะว่าผัวก็สองคนเลย
เราก็ อืม ก็
เลิกลาพาจาก
ก็ตามที่เราว่าเนาะตามที่เราว่าอันนี้เราก็
อ่า เราเป็นคนเลิกลาไปเลยเด้
ตามที่เราว่าเราก็ยังบ่ได้คุยกับ ทางผัวเราเดะ
เนาะคุยแต่ภายเดียวเนาะ
ถ้าถ้าแม่นถ้านี่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผัวเราอะ ถ้าเรามีโอกาสได้คุยมันเป็นเรื่องจริงบ่นั่นโน่นนี่เราก็ต้องเว้ากันนี่ต้องเว้าตามความจริงเดะพี่น้องแม่น
ว่าสิว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ อืม
อืม เราต้องให้ความเป็นธรรมทางนั้นนำแต่ว่าเราก็ฟังความข้างนี้เราก็เราก็เชื่อได้ระดับหนึ่งว่าเลาตามที่เลาเว้ามันเป็นอันนี้อันนี้แต่ว่าทางนั้นเรายังบ่จักเลย
อืม บ่ฮู้ว่าเป็นแบบใดเนาะ
บอดเลยทางนั้นเออหั้นนะ
เพราะว่าตอนนี้เรามันฟังฝ่ายเดียวเนาะคันสิว่าคันสิเว้ากัน
ฟังฟังฝ่ายเดียวฟังฝ่ายเดียวแต่ว่าตามหลักฐานตามชาวบ้านชาวช่องเพิ่นยืนยันให้ในบ้านเพิ่นยืนยันให้ก็ว่าแม่นอีหลีนะมันก็เปอร์เซ็นต์มันก็สิสูง
ก็ถามอยู่มื้อนั้นก็ถามหลายครบคนอยู่บ่เสียงก็ถามทั้งผู้ตู้ผู้นี่นี่แหละเพิ่นเพิ่นฮู้เพิ่นก็ว่าโอ้เรานั่นแม่นแล้ว
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อ่า
อืม ถ้าว่ามันบ่ดีบ่หยังนะเรามีแล้วดอกเสียงที่มันแทรกๆมาแบบ โอ๊ยมันตั๋วเด้อนั่นโน่นนี่หั้นนะเราคือเคสทั่วไปแต่ก่อนเราก็พอเห็น
แม่นนั่นแหละ
ก็เบิ่งกันไปยาวๆเนาะแนวใดก็ได้
เนาะ อืม
<laughs> เบิ่งคนน่ะเบิ่งปุ๊บพับบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องใจเย็นๆค่อยเบิ่งใจกันไป
แม่นนั่นแหละ
คือกันกับ
แม่น
อืมบ่ว่าอย่าดอก
อันเราก็ อ่าคันสิเว้าก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ
แม่นแม่ฮ้างแม่ฮ้างแม่ฮ้างลูกสองบ่แม่นลูกหนึ่งเดะ
อืมแม่ฮ้างลูกสอง
แม่ฮ้างลูกสอง มีลูกสองคน ผู้ชายเบิด ผู้หนึ่งอยู่บ้านนากอยโคกนี้
แต่ว่าข้อยแปลกใจอยู่เด้อบ่ดีเอ้
โดย
อ่ามันเป็นคำศัพท์เดียวกันบ่หรือว่าเพิ่นตั้งอยากให้เอิ้นแบบนี้พอดีข้อยเห็น เอฟ ซี โลดเพิ่น
คำศัพท์
เพิ่นให้เรียกว่า บ่ให้ทีมงานเรานี่เอิ้นแม่ฮ้าง
อืม
บ่ให้เอิ้นแม่ฮ้างให้เอิ้นว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว คือยกตัวอย่างคือสาวแตวนี่ว่าซั่น
อืม
มันเป็นแบบใดข้อยก็ยังงง
โอ้มันก็บ่มัน
เนื้อหานะ
คำว่าแม่ฮ้างนี่มันสิอาจเป็นคำที่มันบ่สุภาพ
บ่บ่งามบ่
มันบ่งามแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่มันอาจสิแม่นบ่บ่บุญ
ดูดี
แม่เลี้ยงเดี่ยวคือเลี้ยงลูกคนเดียว
ก็แม่นมันมันอาจสิออกเป็น
เอ่อแบบ
แต่
แนวแนวสุภาพกว่า
มัน มันสิเป็นแบบคำ
อืม
แต่แม่ฮ้างนี่คือ
ดีๆแหน่จักหน่อยเนาะ
อืม
คือเพิ่นหากะฮ้างเด้
อืม
มาเลี้ยงเดี่ยวก็ผู้เดียวแต่กี้ก็บ่แม่นหั้นเด้
อื
มันได้มันใช้ได้เบิดทั้ง
ม
ได้เบิด
สองน่ะ แต่ว่าบางทีเราว่าโอ๊ยเจ้าเป็นแม่ฮ้างบ่อะมันอาจสิแทงใจเราจักหน่อยหั้นนะ
แล้ว เห็นว่ามีห้างก็ยังสิเว้าใส่สิประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่น บางคนดอกแต่ว่าคำว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่มันอาจสิเป็นคำสุภาพสำสำหรับความคิดของข้อยนะ
อื
แนวสุภาพเออเลาเป็นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเลี้ยงลูกผู้เดียวอิหยังซี้นะ
ม แม่นนั่นแหละซะเนาะ อ้า เนาะ
ฮะ บ่เลี้ยงก็เลี้ยงแต่ว่าตอนนี้ลูกอยู่นำเลาเดะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลาเลี้ยงผู้เดียวเดะ ลูกเลาอีกคนหนึ่งก็ ก็ผู้นั้นเพิ่นก็ต้องเอิ้นผู้นั้นว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยว อืม
พอเลี้ยงเดียวทางนั้นก็เนาะ
เอ้าโอ้นั่นนั่นไหน
คันสิว่าพอห้างก็เราว่า
คันว่าพ่อฮ้างก็ได้
พอห้างลูกนึงบ่
อืมก็ได้ก็
ก็มันก็เข้าไปเบียวกันเนาะ
อันใดอันเดียวกัน
เออ
แบบเดียวกัน
อ่าคันคือข่อยนี่ก็พอลูกสองเนาะ
พ่อลูกสองคือข้อยนี่ก็พ่อลูกหนึ่ง
พอลูกนึงมันต้องห้องไปน้ำแบบซี่เนาะ
อืมบ่แม่นว่าพ่อฮ้างเด้พ่อลูกหนึ่งอันนี้ เรามีลูกหนึ่งเด้
อืม เออมันก็นี่แหละเนาะที่มาที่ไปแต่ว่าทาง อ่าพี่น้องเพิ่นว่า บ่ให้ห้องไม่ห้างเด้อพังเลยมันจะเทือนใจบ่ซั่น
บ่อาจสิเป็นบางคนเนาะเพิ่นอาจคิดว่าเอ้ย
อ่า ให้ห้องว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวซะมันสิเป็นคำศัพท์ดูดีทางทีมงานบ่ซั่นเอ้า
มันอาจสิแรงไปสินะ
อ่ามันเลย
อืม
ไป
เอ้าจังไดก็ยากดอกเนาะ
ไป
ประมาณนั้น
อ้าโอ้ทางบ่เตียงเนาะ
อืม ไปไหมเอาไปสิไปทางไหน
เฮ้ยบ่ยาว เห็นไหมเจ้า
เอาถามบ่เตียงตื้มก็ได้หันว่าแนวใดแนวใด
ถามยังน่ะ
จากแล้วอันละถามเบิ่งข่อยนี่กัน
บ่ ถามเรื่องที่นะ
อ๋อ
ว่าสามล้านบาทใช่บ่
สามล้านห้า
ถามบ่เตียงบ่เตียงได้คุยนะ
โอ้ โหโดดิเนาะ
ข่อย
สิเป็นตายบ่นี่บาทนี่เฮา
สามล้านห้าแสนบาท ขาดตัว
ถ้าแบ่งนี่ก็บ่เว้านำอีก
สบายดีพี่น้องเลยแม่น เว้าอยู่
<laughs> เพิ่นว่า
แต่ว่าบ่ขาย
แต่ว่าบ่ขายเนาะ
แม่นแล้วบ่ขาย เพิ่นบ่ได้แบ่งขายนะ
อืม
อ่ามีแต่ ขายยกแปลง สี่เฮกตาร์
ขายแบบชุดใหญ่แบบคันว่าเว้าก็เรื่องโรงงานแล้วนะเนาะ
ก็ยกเบิดให้สี่เฮกตาร์มันบ่เว้าแต่โรงงานแหล้ว
โอ้ ย
เฮ็ดสนามฟุตบอลก็ยังได้พู้นแหล้ว
เฮกตาร์หนึ่งจักเม็ด
พันเมตร
สี่เฮกตาร์ก็สี่พันเม็ด
แม่น
สี่พันเมตรบ่
สี่ลัก
ลักหนึ่งน่ะเฮกตาร์หนึ่งน่ะ ลักหนึ่งคือมณฑลได
อ๋อ
มนแบบ
สี่ลักเลยเหรอ
แม่นมนมนแบบนี้นี่ลัก
สี่ลักเนาะ
อ๋อเป็นอ้อมเป็นลักหนึ่ง
ลักหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
บ่แบบรักหยังเนาะ
อ่า
อืม
สีมันทนซื่อ
อืมเอาซะเนาะที่ดิน
คำว่าคำว่าคำว่าสี่เฮกตาร์ก็สิสิแบบนี้ด้วย สิประมาณนี้คำคำว่ามณฑลก็แม่นว่า
ข้างละลัก
แม่นยาวไม่ลักหนึ่ง
อืม
ลักหนึ่ง ลักหนึ่งนี่ ลักหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้
แบบนี้เนาะ
อืม
พอสามล้านห้าเนาะ
คำว่าเป็นตีเป็นไร่ก็สิบสี่ไร่ ยี่สิบสี่ไร่
ปอ ตุ๊เนาะนาเฮาสองไร่นึง บ่ได้ครึ่งจักดิ
นาเจ้านะ
อยู่อยู่ในบ้านเนี่ยฮอดบ่บ่ดี
ฮะ
นาติดเฮือนข่อยนั่น มุนมังทางลูกเมียเนี่ยฮอดบ่สอง
บ่ บ่ได้ดอกนั่นน่ะ
บ่ฮอดดอกเนาะคือหอมนึงเนาะ
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ดอกนั่นน่ะ
ไหน
เออ นาติด
เอา
ใกล้ๆ
ติดเฮือนเนาะ
ไร่หนึ่งกับสี่สิบเมตรเฮ้ยเจ้าที่ใหญ่
ไร่หนึ่งสี่สิบเมตรเจ้าว่าเจ้าว่าจักไร่กี่นี่
สอง
สองไร่บ่
ประมาณนี้แหละเนาะ
อื
ได้อยู่ดอกสอง
สี่
ม
ไร่
สิบเมตรมณฑล
ได้อยู่ได้อยู่ประมาณ
ก็ได้คุยกับเจ้าของที่แล้วแหละกินนี่
อืม
นี่ตู้
เจ้าของแล้วบ่
เจ้าเจ้าของฟาร์มหงสี
เจ้าของที่ดิน
แต่ว่าอันโต ข้อยก็ขอถามนำเลาคือกันมีแบ่งขายให้เราอยู่บ่บ่มีเด้อเลาว่า ทางหลังโรงสีแม่นเบิดเลยเราปลูกสวนมันลุ่ม
เออ
แต่บ่แบ่งหรอก
ห้องสีบ่นั่นน่ะบ่แม่นห้องน้ำบ่
มีทั้งน้ำมีทั้งโรงสี
ห้องน้ำก็มี
น้ำ
โรงสีอยู่ในพุ้น
สิอยู่เยื้องนี้
อันน้ำมันสิยับลง
เยื้องๆ
อันอันอันน่ะห้องสีนั่นก็แม่น
ไปอีกบ่ จังซี่
ของเรา
รวมรวมบ่หรือว่า
บ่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 ต่างหาก
อ๋อมีแต่ภาคไปทางนั้น
คนคนละเจ้ากับเรา
อืม
เพิ่นติดป้ายอยู่ฝั่งหนึ่งเด้แต่ดินที่ขายอยู่ฝั่งหนึ่ง
อืม
เออๆ แต่ว่าคนละเจ้าบ่แม่นของเราฝั่งนี้นะ
อ๋อฝั่งตรงข้ามห้องสีนี่
ฝั่งตรงข้ามกับโรงสีแม่นแหละ
เพิ่นฝังหลักไว้อยู่ทีนี้
อืม
เป็นโซนโซนไปอยู่เนาะ
เพิ่นว่า สี่สิบห้าจุด หกร้อยเจ็ดสิบ ตาเมตรคือหยัง
อ้าวมันตารางเมตรตารางเมตร
แต่เออหกตาเมตรนะ
อืม
สี่สี่สิบ สี่สิบห้าสี่สิบห้าจุด หกร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรบ่
แม่น
แล้วคือมัน
แต่แต่เพิ่นเพิ่นตีสินะบ่ลี เพิ่นตีสินะ นี่ หนึ่งหนึ่งเมตรมณฑลนี่ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสิขายเป็นเม็ดแต่อยู่ในเมืองเพิ่นขายเป็นเม็ดเด้
อืม
เม็ดมณฑลนี่เม็ดเท่าไหร่ เพิ่นขายนะ
อื
เม็ดละพันบาทก็ว่าไปอยู่แถวในเมืองนี่แถวบ้านบ่ทงน่ะเคยทางเคยถามมันอันทางเข้ามหาลัยน่ะ
ม
เม็ดเม็ดหนึ่งสองพันบาท
ต่อเม็ดอันนี้เนาะ
โอ้โห
เม็ดหนึ่งในเม็ดมณฑลนี่
อ๋อ
บัดนี้เออเจ้าบัดนี้ก็รวมกันบัดนี้หกร้อยหกร้อยตารางเมตรเนาะ
เอาก็คูณเข้าไปบ่
เจ้าเออเจ้าก็คูณเข้าไปนี่ นี่คูณเข้าไป
แม่นนั่นแหละบ่ดีเอ้ย
อ่า
เออความกว้างของมันเจ้าสิเอาเท่าไหร่จ้ะ
เอ อคูณบวกเข้าไปเนาะ
เงินเงินก็คูณบวกเข้าบวกเข้าไปบัดนี้น่ะ
เป็นเงิน
มันจะตกออกมาหลายล้านบาทนะ
โอ
นั่นแหล้วเม็ดนึงมานี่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 เม็ด
้ บ่เพิ่นขายเพิ่นขาย
ไกล
อืม
ตามเม็ดเนาะแล้วก็มาคูณเข้าว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่
แม่นแม่น คูณเขาบัดนี้เบิดหันเงินเท่าไหร่
โอ
เออ้
โธ่
สามล้านบาท สามล้านห้าแสนบาท
เนาะ
สี่ลัก ข้างละลัก
หมื่นสี่ลักสี่เฮกตาร์
สี่เฮกตาร์นั่นละข้างละลักเนาะ ยาวเลยพี่ลักหนึ่ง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 เนาะแต่เราคิดไปมันสี่เด้ สี่เฮกตาร์กับข้างละลักพอดีมณฑลเลย
เอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยเอาพอสมีก้อนใช้เรื่องที่ดิน
ได้แหละ
อ่าพอ <laughs> โยมคำมืดเดี๋ยวเนาะเดินทางนะบัดนี้มาแจ้งพี่แจ้งน้องนี่แหละ
อ่าเอาเอา เอาได้เวลาแล้วเนาะ
เออ มันก็คำมืดเดี๋ยวได้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเจ้าแตวช่วยเข่าช่วยน้ำก้อนบัดนี่
เฮ้ยตัวนี้เหรอว่าอันนี้ของข่อย
อืม
ก็เอาตัวได้ให้
ใช่
ให้เจ้ากินนี่
เออข่อยคือบ่มีไผหุ่งเนาะ อ๋อ
มันตายแล้วของข่อยมันจะตาย
บ่ได้บ่ได้ยินชับเสียงข่อยบัด โอ้เนาะ เอาสาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจละลายเนาะไปก่อนได้บัดนี้เนาะ
ไปแล้วบ่ โดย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 
ไปบ่ลงพุ่นบ่
ขอบใจหลายๆบ่เชียง
ลงใต้พุ่นบ่บัด
จักบ่บุญไปเลยบ่
จังว่าแล้ว
เขาวัดเขาว่าอยู่บ่เจ้ากัน
ยังบ่ได้เข้าแล้วบ่ทันแล้วนี่
อืม
มืดเพื่อลงไปฮอดก็ปุ๊ ห้าสิบปลายลักปุ๊
นะเนาะจังว่ากันยังเบ้นอยู่ดอก
ได้อยู่ตอนเล็กๆแต่ค่อยไปก็รุ่นใต้โค้งไป
อืมได้อยู่ดอก อืม
โอ้ไปมื้อนั้นเต็ม
อืม นั่นอยู่ดอกเนาะ
ว่า
ไอ้ดอกเนาะ
ประเทศจุจัก
ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยว อ่าเนี่ยจังว่าจังคุยกันอีกเนาะวันนี้ก็อัปเดตให้พี่ให้น้องน้ำกันเนาะทีมงานเพิ่นแจ้งมา อ่า เงินสมทบน้ำแล้วก็เรื่องที่ดินน้ำพี่น้องสำหรับทาง อ่าสาวแตวนี่แหละพี่น้องเนาะ ในราคานี่สุดโหดเลยพี่น้องเนาะ อ่าสามล้านห้าแต่ว่าเป็นเงินบาทพี่น้องเพิ่นขายเพิ่นบ่แบ่งอีกบาทนี่เนาะ อ่าเอามีแต่ว่าใจเย็นๆคือทั้งบอดี้แล้วก็ทั้งทีมงานว่าน้ำกันหั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่า ติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันอีกต่อไปพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่าคลิปนี้บ่แจ้งจะมาแจ้งพี่แจ้งน้องเรื่องที่ดิน อ่าตัวเนี้ยหรือว่าที่ดินเนาะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องคำว่าอ่าตอนหญ้าเนาะว่าบ่แจ้งก็มีทาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกเนาะคำว่าตอนหญ้ามันติด คำเบ้าได้พี่น้องเอ้ยอันสิว่าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อ่าให้เว้าว่าที่ดินแปลงใหม่เนาะ อ่านี่แหละพี่น้องจะเป็นคำที่ อ่าคำมวลเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ อ่ามีแต่ว่าลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ